เราก็ได้ปี้แล้วเนาะที่รถไฟสองสองขีด เดินทางจากหลวงพระบางไปนาเตยเนาะ
สั้นที่สองเนาะ
สั่งสองเนาะโอ้รถไฟปิ้น
นี่เราซื้อปี
<laughs> กลับไปทางหลังเนาะ
ไปทางหลัง
กล่าวทักทายสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพหมดทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าห้อง AKHA ZAYO หรือว่าอาข่าอย่างโยนั่นเองทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟหลวงพระบางเนาะ
ฮอดแล้วเนาะ
วันนี้เราก็สิเดินทางกลับ หลวงน้ำทาแล้วสิกลับไปนาเตยเนาะ <coughs> เราก็มาลีนมาเที่ยวอยู่หลวงพระบางนี่ก็สองมื้อแล้วเนาะ
สองหมื่น
สองมื้อแล้วถือว่าเป็น มื้อการออกเดินทางครั้งแรกที่ โคตรมีความสุขเนาะ ที่ได้ลองมาเปิดประสบการณ์มาเปิดหูเปิดตาในที่ที่เราบ่เคยไปเนาะได้มาลองลองมาลองสัมผัสด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าที่สำหรับชีวิตเนาะโอเคเราสิ ไปซื้อปี้ก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งก่อนว่าเขาเจ้าเปิดเปิดแล้วบ่เปิดให้บริการแล้วบ่เนาะโอเคตามมากันเลย โอ้ตัวจริงโคตรใหญ่แฮงทุกคน โคตรใหญ่เนาะ
อืม
โอ้ยอลังการงานสร้างเนาะมีบองลานจอดรถโคตรกว้าง นี่เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิตเนาะเพราะว่าเราสิซื้อถึกสิซื้อปี้ถึกบ่สิสึกได้บ่เนาะ <laughs> เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ไปมาลองมา ตรงจริงด้วยตัวเองเนาะโอเคตามมากันเลย โอ้โคตรใหญ่ทุกคน คือว่าเบิ่งคือในวิดีโอเบิ่งคือใน รูปภาพมันคือเบิ่งคือน้อยๆเนาะแต่ว่ามาเห็นตัวจริงบักใหญ่ๆทุกคนนี่เบิ่ง นี่ก็เป็นน่าจะเป็นอาคารน่าจะเป็นที่พักเนาะที่พักของพนักงาน รถไฟลาวจีน คือว่า ของข้างที่จะสวยสดงดงามเนาะ สารทองเรือน <laughs> ขึ้นไปกันเลย ที่เราไปเจอกันอยู่ ดังก็มานั่งมา ขึ้นขั้นใดออกกำลังกายต่อ <laughs> จะดีขึ้นสีกับการไปขึ้นพระธาตุภูสีเนาะ <laughs> ขั้นใดหลายแห่งครับผม โอเคตามมา มื้อนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆนี่วิวงามวิวงามเนาะเห็นภาพภูเขาทิวทัศน์ที่สวยงาม ที่ว่า ค่อนข้างที่จะ perfect เนาะ มาแล้วเริ่ม ออกกำลังกายต่อ กระโจกมีแขก ทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมา ดังเทิงซื้อแล้วนี่ไทย งามเลย
โอเคตอนนี้เราไปซื้อปีน
คือก่อนน่าจะบ่เปิด
เปิด
น่าจะบ่เปิด
ไม่เปิดนะครับ
เปิดเนาะ
เราสิไปถามเบอร์เนาะ
โอเค กาว่าตอนนี้เราสิไปซื้อปี้เนาะแต่ว่า
เขาเจ้าบ่เปิด
เขาเจ้ายังบ่เปิดนะเขาเจ้าเปิดตอนประมาณแปดโมง
แปดโมงคืน
แปดโมงสี่สิบ นี่ ตอนนี้เราก็สิลง
เจ้ายัง บ่เปิดบริการแล้วเนาะ
บ่เปิดเทื่อตอนนี้เราก็สิลงไป ซอกของกินก่อนเนาะตั้งแต่
ตอนเช้าบ่ได้กินหยัง
ตอนเช้าบ่ได้กินหยังเลยโอเค เราสิไปกินข้าวเนาะถือว่า
มันใหญ่แท้เนาะ
บรรยากาศ มันใหญ่เนาะมันใหญ่
ว่าเบอร์รูปนี้คือบ่ใหญ่จังนี้แต่ว่ามาเห็นตรงจริงนี่
เห็นตัวจริงมันใหญ่
โอ้ว้าวใหญ่
ถือว่า งามแฮงเนาะถือว่าแล้วก็ลานจอดรถนี่ก็ เข้ากับตัว สถานีเนาะโอเคตอนนี้เราก็ขออนุญาตไปกินไปซอกของกินฮองท้องก่อนเนาะถือว่ายังบ่ได้กินอาหารเช้าบ่ได้กินหยังเลยเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปี้แล้วเนาะที่รถไฟสองสองปี้ เดินทางจากหลวงพระบางไปนาเตยเนาะ
สั้นที่สองเนาะที่เราซื้อปีนี้
สั่งสองเนาะโอ้คนต่อคิวซื้อปี้รถโคตรหลายทุกคน
หลายเติบ
นี่ถ้ามาช่วงยามบุญยามงานนี่คือสิหลายกว่านี้แหละคือสิฮอดพู้นแหละต่อคิวฮอดพี่เนาะโอเค ตอนนี้เราก็สิไปรอท่า ขึ้นรถไฟกันเลยเนาะ
โอเค
โอเคเราจะเข้าไป รอ หารถไฟขึ้นรถไฟออกตอนเก้าโมงสี่สิบแปดเนาะ
เดี๋ยวนี้จะหมด
ตอนนี้แปดโมงปลายเพิ่นยังบ่ไป
นี่เก้าโมงสองนาทีแล้ว
เก้าโมงสองแล้วอ่ะ
โดย
โอ้จักหน่อยฮอดฮอดอยู่ฮอดนาเตยประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงปลายๆนี่ครับขออนุญาตใส่แมสก่อนเนาะพอดีไปใส่เนาะโอเค เราสิพาไปสวน
โอ้ สวยหรูหราเลยทุกคน นี่เป็นสถานีหลวงพระบางเด้อ
งามหลายทุกคน คือโคตรสูงครับ
โอเค
มีคนคนโคตรหลายเลยทาน มาช่วง
เพื่อนมันตองคิวนี่หลายเติบ
ยามบุญยามงานนี่คือสิยากกันซื้อเลยคน
นั่นล่ะ
อืม โอเคก็ไปกันเลย ไปมาก
หลายเติบเนาะ
นี่ เป็นน้อยให้นำเอานำอย่างเศร้า
เฮาสิออนเดินทางกลับนาเตยเด้อทุกคนในเพิ่นห้ามบ่ให้ ถือเข้ามาเนาะ นี่ทางเข้าสถานี นี่ทุกคน ไทย นี่ทุกคน มันกวน ใบบัญชีเนาะ อืม
ราคาตัวที่ตอนนี้
เจ้ากวนไว้ที่ทางเนาะ อืม ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเนาะนี่ ทุกคน เข้ามาแล้ว
โอเคทุกคน ไปแล้ว
ไปแล้วเนาะ
โคตรกว้างเลย
บนนั้นที่สองเด้อไป
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็นั่งท่ารถไฟ ออกเนาะนี่ งามหลาย บ่อนนั่งกว้างหลายนี่ เราก็รอท่าไปเนาะรถไฟออกต่อ เก้าโมงสี่สิบแปดเนาะ นั่งท่านี่ เขาก็ท่า เป็นรถไฟเนาะคิวคิวยาวหลาย
กองคิวกองคิว
เบิ่งข้างหลังตุ๊ เบิ่งข้างหลังไปไหมเบิ่งข้างหลัง นี่เด้อคิว โคตรหลายเลย
สั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสาม
อายุสั้นสอง โอเคเข้าไป
ตอนนี้เราออกไปอยู่นอกเนาะ ครับ นี่ทุกคน ตึกสองเด้อ
นี่คนโคตรหลาย
คนหลายเติมได้ทุก เด้อ รถไฟลาวจีนเด้อ ถ้าเจ้าโซนสีขานอไม่นานนี่ อ๋อเด้อทุกคน เด้อ แล้วเออโอ้
ก็แล้วทุกคนรถไฟลาวจีน
โอ้ เต็มเลยทุกคน
มีผู้โดยสารเต็ม คือว่ามาเปิดประสบการณ์เนาะมาครั้งที่มาครั้งแรก
มาเพื่อหูเพื่อตาม โอ้ โอ้โหท่านซอเนี่ยทุกคนเนาะไม่นะ ซอเนี่ย เนี่ยทุกคนต่อไปแล้วทุกคน เนี่ย นี่ทุกคน โอเคไปเลย เดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปเนาะ นี่ มันก่อนค่ะเอาแล้ว
หญิงและท่านชาย
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็
สำหรับท่านผู้โดยสารที่หากก็ขึ้นรถ
ออกแล้วเนาะนี่ รถไฟปิ้น
กรุณาเข้านั่งของ
<laughs> กลับไปทางหลังเนาะ
หลังไปทางไหน
ບ່ອນນັ່งระบุในปี้รถไฟของท่าน
ไปทางหน้าเลยทุกคน
โอ้นั่งรถไฟครั้งแรกในชีวิตเนาะนี่
ขอให้บรรดาท่านนำเอากระเป๋าและเครื่องติดตัวของท่าน
ถือว่า
เปิดหูเปิดตานี่
ไว้ในชั้นเก็บเมี้ยนเครื่อง
งามเนาะงาม
ประสบการณ์ใหม่ๆเด้อทุกคน
สำหรับกระเป๋าเดินทางที่มีขนาดใหญ่
สบาย
กรุณาวางไว้บ่อนเก็บรักษากระเป๋าขนาดใหญ่
รถไฟความเร็วสูงลาวจีนเด้อ นี่
นั่นแหละ
จอกน้ำคันห่ม
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
และเครื่องอื่นๆ ที่อยู่ด้านข้างกระเป๋าเดินทางรถไฟกำลังเข้าจอดอยู่สถานีเมืองไซ
นี่เอ้า เราก็ได้จากหลวงพระบางแล้วเด้อนี่นี่ ได้จากหลวงพระบางแล้ว
ไปฮอดนาเตยเนาะ
ไปฮอดนาเตย
ความไม่สู่เราจีนเด้อ
รถไฟความเร็วสูงเนาะ เดี๋ยวว่าก็สิถ่ายบรรยากาศ เขาเจ้าปิด
เจ้าปีกหน่อยนะ
นี่เด้อเราก็เราสิไป สถานีที่อันนี้เขาก็เข้าอุโมงค์มืดตึ๊บเลย
ตึ๊บเลยทุกคน
เข้าอุโมงค์แล้ว ผู้โดยสารก็หลายอยู่เนาะ หลายอยู่ ตอนขึ้นนี่เออคือแบบโคตรเข้าโคตรยากแบบผู้โดยสารมันหลายนะยากกันเข้าเนาะไปๆก็อย่าเข้าก่อนเนาะ
นั่นแหละสบายเลยทุกคนนั่งรถไฟความเร็วสูงเราจีนเนาะ
โอเคเนาะ เป็นอุโมงค์เนาะบ่เห็นหยังเลยทุกคนเป็นอุโมงค์ ก็จะเจาะอุโมงค์แหละ
เติมรถไฟข้างหน้าเลย
ก็ ระหว่างนี้ก็มีพนักงานบริการหยังเนาะ มีเขาก็ลองผ่านแม่น้ำเนาะ โอ้แม่น้ำนี่ก็แน่อยู่เนาะ รถไฟขี่สบายแต่ว่า <laughs> โคตรนิ่มทุกคน บ่รู้สึกหยังเลย เออผ่านป่าผ่าภูเนาะผ่านป่าเนาะ ถือว่า คุ้มค่าเนาะกับการเสียเงิน <laughs> คุ้มค่ากับการเพียงได้เบิ่งวิวก็
บรรดาท่านหญิงและท่านชาย
คุ้มค่าแล้วทุกคน
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านผู้โดยสารขึ้นนั่งรถไฟ
นี่ วิวภูเขาตัวเมืองหลวงพระบางเนาะ
อี เอ็ม ยู
โอ้เข้าอุโมงค์อีกแล้วทุกคน
พนักงานขี่รถไฟขอแจ้งให้ท่านทราบว่า
เข้าอุโมงค์อีกแล้ว
นี่คนตอนนี้เฮาออนเดิน แล้วเนาะ ฮอนสถานีรถไฟนานเตยแล้วทุกคน
สถานีนาเตย
ฮอนสถานีนาเตยแล้วทุกคน นี่ นี่รถไฟโอ้ นี่เป็นคันแรกเนาะคันแรกในชีวิตเนาะ ที่ว่าเปิดหูเปิดตา หาประสบการณ์ใหม่ๆ นะทุกคน นี่เป็นคันแรก เนี่ย ไปต่อ เออมาฮอดแล้วสถานีนาเตยทุกคน นี่ โอ้ นี่แนะนำทางอยู่หานี่ นี่นะ พอแล้วทุกคนนี่เป็นสถานีนาเตย
โอเค
นะโอ้
โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะส่วนใครที่มัก แล้วก็เบิ่งคลิปนี้จนจบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจ ไอ้บ่าวอาข่าสองหนุ่มอาข่านี้ด้วยเนาะ โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนเนาะทุกคนบ๊ายบายสบายดี